สวัสดีครับเพื่อนๆ24นี้ผมก็ กำลังจะเดินทางนะครับ กลับบ้านผมนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตั้งแต่5 โมงเย็นก็เดินทางมาจากจังหวัดตรังนะครับมาจากบ้านภรรยานะครับ นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องเดินทางนะครับนี่รถทัวร์นะครับ3ที่นั่งอย่างเงี้ยครับด้านหลังเนี่ยกว้างสุดสบายสุดแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ตรงนี้เราก็ให้นอนแล้วจะนอนขวางอย่างนี้ก็ได้ครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตีตั๋ว3ที่เลยครับพอดีภรรยา ยังไม่ได้แอนตรงนี้ครับที่รองเท้านะครับ รองขายังไม่ได้แอนขึ้นนะครับเอาท่านั้นก่อนสบาย แล้วเราวางกระโปรงกระเป๋านะครับ แต่อาจจะยุ่งยากลำบากนิดนึงก็ตอนไปเข้าห้องน้ำเดินยากนิดหน่อยครับสำหรับคุณแม่ที่ยังไม่แข็งแรง แต่ผมคิดว่ามันก็สะดวกดีนะครับอยู่ท้ายไม่วุ่นวายนะครับ ดู ทำที่นอนแล้วครับก็คือให้นอนแบบนี้เลยครับ แล้วผมก็เตรียมอันนี้ ผ้านวมนะครับมาลองนอนด้วยแล้วก็ เอาผ้านี้ซ้อนอีกทีจะได้นุ่มๆนะครับ นี่ครับ หลับปุ๋ยครับแต่เราต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะครับรู้ว่าจะเดินทางเนี้ย ผมก็ปลุกให้มา ทานนมเลยนะครับ ช่วง ประมาณใกล้ๆเที่ยงนะครับ5 โมงเกือบๆจะเที่ยงแล้วล่ะ เพราะเดินทางบ่ายโมง พอกินนมเสร็จก็ต้องมีลงมีเลออะไรเงี้ยกินนมกินน้ำ เช็ดนู่นนี่นั่นเปลี่ยนผ้าองค์เปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรเงี้ยเผื่ออึเผื่อฉี่นะครับ พอขึ้นรถโอเคก็จะดูสบายเนื้อสบายตัวอย่างเงี้ยโอเค เนี่ย เพราะตอนนี้ก็ต้องนั่งรถอีก ประมาณ5 ชั่วโมงครึ่งนะครับเต็มที่เลยครับ5 ชั่วโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวพี่ชายผม จะเอารถที่บ้านออกมารับนะครับ ไม่แน่อาจจะให้หลานออกมานะครับ ก็ใครว่างก็คงจะออกมาแล้วเพราะผมโทรบอกแม่ไปแล้วนะครับ แต่บ้านผมกับ ของภรรยานี่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าบ้านภรรยานี่จะดูเจริญนะครับอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง แต่ลงตลาดนัดกับข้าวถูกนะครับขนมถุง7 บาท3 ถุง20 5 บาทยังมีครับเพื่อน แต่ถ้าถามว่าทางนี้ทางกรุงเทพที่อยู่เนี่ยโอ้ไม่ได้เรื่องครับเพื่อน ก็คือถามว่ามันไม่เชิงว่าไม่ได้เรื่องก็คือข้าวของมันก็แพงค่าที่ก็แพงอ่ะ ก็ต่างจังหวัดอาจจะค่าที่ก็ถูกนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ ลูกคนแรก อาจจะมีความรู้บ้างไม่ค่อยมีความรู้บ้างนะครับ จำกันไว้เป็นตำรานะครับ สวัสดีครับเพื่อน สำหรับคนที่เดินทางก็ ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูมั่งคั่งยั่งยืนกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ